โอ้เกือบหลุดเฟรมอ่ะ สีม่วงเข้ามาหน่อยครับสีม่วงสีน้ำเงินเข้าไปนิดนึง
ไม่มี
อ่าเข้าไปจอดตรงนั้นเลยเข้าไปจอดตรงนั้นเลยอ่านั่นแหละได้แล้วได้แล้วโอเค ช่องเข้ามาถูกช่องเข้ามา สีเหลืองอ่ะวัดบุรีอ่ะ อ่ะโอเค สามสองหนึ่ง
แอะ
แพ้เสียงไม่เข้าลูกเสียงไม่เข้าเสียงไม่เข้าในรูปนะไม่ต้องบีบ
เสียงไม่เข้าบีบแต่กันใหญ่ ไปไปกันเนี่ย
บีบทำไมวะครับ ไปไปไป
ชูมือชูมือ
โอ้โห ไปเลยไปเลยไปเลยก๊อตไปเลย
ไปไหนเนี่ยครับ แถมยาว
ไม่ต้องรอไปเลย
พวกไหน เอาผมพวก
ตาม
ไปแล้วได้หมดเลย
วัดระวังนะเดี๋ยวเดี๋ยวฮากันอีแตกแตน
แต่ตรงกระจก ประตงประตูกูพังหมดแล้วไอ้เหี้ย
ตอนนี้ เขาตัดพาวัดขึ้นเขาโคตรฮาเลย
อ้าวโผล่ไหนเนี่ย
โอ้ย รถสีเหลือง
เออเออทางนี้ไม่เคยมาเลยเว้ย
อ้าวข้างหลังมันอยู่ไกลจัง
อ้าวคนนำพาหลงทาง
อ้าวขับ ไปทางนั้นทำไม ขับไปเขาใหญ่เลย
กลับรถนี่
ขับไปเขาใหญ่เลย
วัด นะ
มานี่ก็ได้มา
ไปทางไหนดีเฮีย
เอ้ยนี่ใช่วอชิงตันไหมวะ
มานี่ก็ได้มา
ไป
ใช่เหรอ
ปราจีนหรือว่าสระบุรีดี
อ่าตามคุณแม็กไปตามคุณแม็กไป
ตามมาตามมา
เออออกสระบุรี ผ่านมองเทพด้วย
ไปไปไปสระบุรีผ่านมากรุงเทพเอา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 
เอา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 
มาเดี๋ยวผมพาขึ้นเขาเลย
ดูสาวดู
รถใครแน่ขึ้นให้ได้แล้วกัน
ไปไป เฮ้ยโอ้โอ้โอ้
โอ้
ไม่ได้
โอ้โอ้
เอาเอาเอา มึงพากูมาชนต้นไม้เหรอ ชนต้นไม้กันเกือบทุก
โอ้โห
อย่า
คันเลย
แถวยาวโคตร
ชนน้ำพุโอ้ยน้ำพุ
เฮ้ย โอ้ย
น้ำพุ
เฮ้ยระวังระวังระวัง
มีคนล่วง มีคนล่วงเราก็ต้องลงแล้วล่ะ
ตามมาดูแล้ว
กระเด็น
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปได้ไหมขึ้นไปได้ไหม
เราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะมีทางบู๊ให้ดูข้างล่าง
ระวังระวังครับระวังระวังระวังขอไฟขอไฟใครอ่ะ
ตรงแม่น้ำไงทางแม่น้ำ เดี๋ยวพาลุย
ไอ้ลูกไปแล้วอ่ะ ทัดสีทัดขอไฟ สีทัดลงไปไกลเลย
เอ้ ย
เบรกเบรกหน่อยเบรกหน่อยข้างหลังครับเบรกหน่อย
เฮ้ย
ช้าจะช้าหน่อย
ผมฆ่าเขาได้ไง
ไปไป
ขับเขาขับมอไซค์ไง
เอารับด้วยรับเขาด้วย มอเตอร์ไซค์รับด้วย
มอไซค์แบบอันตราย
วุ่นวายจัดอะข้างหลังอะ ข้างหลังก็วุ่นวายมาก
บอกแล้วมอไซค์มันเนื้อหุ้มเหล็กเว้ยไอ้เหี้ย มอไซค์มันอันตราย
เอา
ไปเลยตามทางเอ้ยโบโบ
เอาไม่ใช่ลงทางนี้เหรอ
เอาไปเอา
ลงไปแล้วเหี้ย
เฮ้ย
โอ้
กูก็นึกว่าลงทางนี้เหี้ยเห็นลุยกันมา
โอ้
โอ้
โอ้ตามกันมาปาเลยเหี้ย
รถ แตกรถ ตจี้ตาม
โคตรรวยอ่ะ
เนี่ย
ลงมา
เห็นข้างหน้าตรงทางน้ำไหมไปตรงน้ำเลยดีกว่าเลี้ยวขวามือลงข้างล่าง ไปตรงน้ำตรงเนี้ย
ลงน้ำไปเลยใช่ไหมป่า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 
ลุยลงไปตรงแม่น้ำเลย
ตะปูตะปูใจเย็น
อ่าไปเลยลงไปข้างล่าง เราเหม็นด้วยโอ้โหเข้ามาเต็มเลย
ไหนเราไปไหนแล้ว
เอาเอาเอา
ตามทันไหม
ไปไหนแล้ว
ขับตามน้ำมาเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวไปลองหน้า
ไปเลยตามน้ำไปเลยตรงสุดเลยสุดน้ำแล้วก็เลี้ยวขวามือ
ขับลงน้ำเลยเหรอ
เฮ้ยอย่าลงนะเครื่องดับ
เลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยว
เลี้ยวขวาขวามือ
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
สุดซอยเลี้ยวขวามือ
โอเคถ้าซ้ายมันน่าจะลึกแล้วแหละ
โอ้โห
เอาเอาอย่าชนกันอย่าชนกัน
อะไรเนี่ย
เอา ไอ้ล้อวิ่งเดี๋ยวใช้หลังคาวิ่งเอาให้ใช้ล้อ
ทุกคนทุกคนเปิดไฟสูงด้วยนะเปิดไฟสูงด้วยทุกคนเปิดไฟสูงด้วย
เออ
ไปเหนื่อยจะให้เปิดแล้วพี่
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดไปสูงเนี่ยไปแตกกัน
ลืมเปิด เลี้ยวขวามือแบบว่าลุยน้ำขึ้นไปเลยโบโบตรงนั้นอ่ะ
ไม่ล็อกไปไหนวะ โอเค
เอาพี่ทำอะไร
แต่อย่าลองเครื่องดับนะบอกไว้ก่อน
เฮ้ยคันหน้านี่กิ้งบ่อยเลย
เฮ้ยหกล้อดับยาก
เฮ้ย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 
เบรกเอา
หน้าวิ่งโหลดหน้าวิ่งเนี่ยท้ายวิ่งระวังระวัง
เบรกกันด้วยตรงนี้เบรกกันด้วยเบรกกันด้วย เบรกกันด้วย
โอ้ยลุยไม่ได้ว่ะเหี้ยต้องไต่ว่ะพูดจริง
เฮ้ยไม่
ตรงกูเนี่ยลุยไม่ได้
ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม
ไหว
รีบข้ามนะรีบ
ผมว่าไหวพี่โลโก้
ไปเลยไปเลย
ข้ามนะ
เอาเอาใครว่าไหวลงไปเลยใครว่าไหวลงไปเลยรถกูกูหลุดไหวเหี้ย
ผมจะเข้าไอ้ฝั่งหนึ่งให้ดูนะ
กูกลัวเปียก
ลงไปเลยมันไม่ลงกันอ่ะโอ้โหล
รถกูกูกูกลัวเปียก
เฮ้ยใจลอยอะระวังน้ำนั่นแหละเรียบร้อย
งขึ้นอย่างเงี้ย อ้าวตกแล้วคนนึง เครื่องดับเลย
ตกไปแล้ว
ดับไหม
ดับไหม
ไม่ดับ
ไม่ดับเลยไม่ดับลงเลยทุกคนลงเลยไม่ดับไม่ดับทุกคนลง
มันต้องมันต้องใส่แรงแรงดับไหม
ไปเลย
เลย
ต้องใส่แรงแรงใส่แรงแรง
ลงเลยลงลงลง
แล้วไอ้รถเก๋งที่ลงไงเรา
ลงลงลงไม่ดับไม่ดับ
รถเก๋ง
รถเก๋งรถเก๋งไปแล้ว
รถเก๋ง รถเก๋ง
รถเก๋งรอดเลยรถเก๋ง
ไปดิ
เฮ้ยรถเก๋ง
รอด
รถเก๋งพังโอ้
รอด
จี พี อาร์ ผ่าน
เอาเอาก๊อตไปก๊อตไปหลัง
ไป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 ต่อไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยโหคว่ำเลย
เอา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 
เฮ้ยรถดับอ่ะ
เฮ้ยรถดับ
เอาเอา
รถติดข้างล่างอ่ะโอ้โห
รถดับ อะไรเนี่ย
รถโบชนคว่ำเลย
โอ้
รถดับ
หมดจบกัน้เลย
โอ ใครบอกไม่ดับ
รถใครมันติดอยู่ในน้ำวะ
คุณเนตรออกมาคุณเนตร
เอารถดับไอ้ยังข้างหลังรถดับ
ใครบอกไม่ดับเนี่ยโอ้
เนี่ยรถจะดี
อะไรคุณแม็ก
โห
มันติดอยู่ข้างล่างไง
คุณแม็กจะเชื่อทำไม
มันมันต้องห้ามหยุดเว้ย
ไปต่อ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 
มันต้องห้ามหยุด
โอ้
มันมีคันเล็กอยู่ข้างล่างนะ
ยเฮ้ยรอผมก่อนเรียกรถใหม่ก่อน
เดี๋ยวรอรถด้วยรอรถด้วย
โอ้ยไม่กี่ โอ้ยเหี้ยไม่กี่คันนั้นนะไอ้สัตว์อย่างเยอะ
สามคัน
อยู่ข้างล่างครับมันเลยเหยียบข้ามไม่ได้
อุ้ยเจม ติด แอล อี ดี ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ไปติดร้านไหนวะเนี่ยโคตรสวยเลยอะ ดูมันติด แอล อี ดี รถ ไอ้เจม
แอลอี
เฮ้ย
ดี
แอลอี
แจ่ม
ดี ติด
แอล
มาก
รถอ่ะ
อี ดี
เฮ้ยแจ่มมากไปเอามาจากไหนเนี่ย
สวยด้วยอะ
ไอ้สัตว์มึงอย่าไปเผลออย่าไปเผลอเปิดวิทยุนะเว้ยไอ้เหี้ยอย่าไปเผลอเปิดวิทยุนะมึง
อย่ากระเทือนนะอย่ากระเทือน
เอออะไรอ่ะ
อ่ะแล้วมึงไปก่อนแล้วเว้ย
ไปได้เหรอ
เย้
เอ๊ะ
ได้ไหม
ข้าม
ต้อง
ข้าม
ได้เหรอ
รอดเปล่า
ได้
โอ้โห
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็จมเลยคุณแม็ก
ได้ทำได้ตายแล้ว เอาฟรีไปแล้วไอ้เหี้ย
ข้ามกันไงเนี่ย
มันเวอร์ไปไหม
ได้เว้ยได้เว้ย
ได้ได้
ได้เหรอ
อะไรวะ
ได้เหรอ
ได้
หาจุดก่อนหาจุดก่อน
ได้
แต่รถเก๋งยารถเก๋งยารถเก๋ง
รถเก๋งรถเก๋ง
เฮ้ยรถยาวโอ้พัง พังเลย
รถพี่โตรถพี่เนยอ่ะ
ผมดับอีกแล้วอ่ะดูดิ ดับอีกแล้ว
โอ้
อะไรวะ
ดับอีกแล้วเหรอ
ครั้งที่สอง มันหนักมันหนักคุณเนตหนักคุณเนตอ่ะ
ไอ้โมไอ้แม็ก
หนักคุณเนตอ่ะ สองคน
เอออะไรวะ
พังเลยรอก่อน
โอเค
โอ้โหน้ำพุดูห้าลูกของกูห้าลูกเว้ย ของกูห้าลูกเว้ยน้ำพุของกูห้าลูก
น้ำพุเลยวันนี้
โอ้โห
โอ้โหน้ำพุงดงามมาก
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
สวยงาม
เอาเอาเอารถไทย
ไอ้เหี้ยโอ้โห
ว้าวนั่นไง
เอา
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เฮ้ยโอ้ย
ถอยหลังถอยหลัง
จบจบ
เฮ้ย
สุดไม่ตาย
รถอยู่
จบกัน
ไอ้เหี้ยไข่ไข่เปล่าเบ้าไอ้สัตว์ไข่เปล่าเบ้า
รถครบยัง
เฮ้ยยายายา
อะไรวะ
ไม่ได้ไปแล้ว
เอ
ใคร
ทำอะไรไว้เอ
ยิงไม่ใช่ใครใครยิงเอาอะไรนั่นน่ะใครยิงซีโฟแล้วก็ระเบิดเลย
ใครยิงโอ้โห
แอล อี ดี ไม่ได้ไปเลยเอาเรียกรถ
เฮ้ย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 
โอ้สร้างรถเต็มเลย
โอ้รถลอยเลย
เนี่ยเออพาขึ้นทางยากๆหน่อยต้องตามทาง
ดีบูโก้ตรงนี้ดีกว่าจอดดีกว่า
อยากทางยากๆใช่ป่ะเออเดี๋ยวกูขวางทางให้เดี๋ยวกูขวางทางให้อยากทางยากๆ มึงอยากยากๆใช่ไหมมึงอยากยากๆ
ไปด้วยกันยาก
มามานี่ได้เลยมามามา
อยากยากยากเฮ้ยเฮ้ยมันมีคนไปยากมันมีคนไปยาก
กิน
ไม่ได้ขึ้นเลยขึ้นเลย
เขาบอกว่าเราตัวหนักเลยต้องหามอเตอร์ไซค์ขับ
เอาตอนท้ายกระบะผมได้นะอะไรอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะหาเดี๋ยวจะหาจุดข้ามแม่น้ำให้อีก
เอารอตรงนี้ก่อนรอยอดเขาก่อน
โง่ไปเดียว
ยอดเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาสำรวจเดี๋ยวมาสำรวจทางให้
อ่านี่นี่ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ ตรงนี้มีทาง
โก้โคโต
เดี๋ยวรอเลยครับ คุณไม้คุณไม้เปลี่ยนกางเกงไหมลูก
ไม่ไปไม่ไปเดี๋ยวขับรถไป
คุณไม้เปลี่ยนกางเกงไหม โอ้ดูตูด
<laughs> โอ้ยเปียงลามก
เปล่าก็ดูเขาใส่กางเกงนี่
ไหนไหนไหนดูด้วย
โรคจิตอ่ะดูอะไรกันพวกโรคจิตเลย ส่องอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเก่งเข้า
แล้วใคร ใครตอบอ้าวใคร
อ้าว
เอ้า
ยิงน่ะ
โอ้ยเนย ไปฆ่าเขา
ตีทัศน์
นัดเดียวเลย
ตีทัศน์เขาให้ดูไม่ให้ยิงตูดเขาเออ
มันหวังจะแทงอย่างเดียวเลยเนย
พูดตายด้วยเนี่ย
ไปรับเขาเลยไปรับเขาเลยวิ่งกลับ
อ่านี่เราลงมาจากเขาเราจะขึ้นกันอีกแล้วเหรอ
ยังไม่ขึ้นเขาเลย
เอาอย่างอ๋อเรายังไม่ขึ้นเขากันเลยเหรอเนี่ย
ไม่ได้ขึ้นเลย
ยัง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 
เมื่อกี้แค่นั่นเฉย
ยังเลยใช่ไหม
ยังยังยัง
เมื่อกี้แค่น้ำจิ้มเมื่อกี้แค่น้ำจิ้มนี้
นี่แหละทางขึ้นนี่เลย ขึ้นทางนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่รอแป๊บ
ทางที่เราตกตลอดอะ ทางนี้จะได้ไปดูทางกัน
น้ำพุ น้ำพุไปไหนน้ำพุไปไหน
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอทุกคนก่อน
ผมรอเฮลแล้วจะ
รอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงครับ
เฮ้ยเนยเนย
น้ำพุแม่
ไปตั้งแต่
รอทุกคนก่อนโอ้โห
งน้ำพุแม่งด้านล่างเนี่ย
รอทุกคนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้แบบเออมันดีๆหน่อย
ตรงนี้เราไม่เคย
รถ
ขึ้นกันสักทีเดี๋ยวขับขึ้นกันตรงนี้สักหน่อย
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวคุณเนต
อ้าวอ้าวโดมินิก
โดนโดน
คุณแม็กกันแหละถอยชน
มีตาแท็กซี่ด้วยเนี่ย
เนี่ยหนักรถผมอีกแล้ว
เอ้า แอสแอสอานุเขาติดดาวอีก
หนักรถผมอีกแล้ว
ผมรอก่อนผมโทรรับสาวก่อน
อ่านั่งยาวกว่านี้
เฮ้ยเอารถหาย
เฮ้ยโห
หายไปไหน
คุณเอ
ไปนั่งข้างหลังดิข้างหลังมันจะได้เบาๆหน่อยข้างหลังกระบะเลยครับ
โอ้ไม่ไหวอะข้างหลังข้างหลังเดี๋ยวกลิ้ง
โอ้โหสี่คนเลยเหรอ
มีฮอ
ไม่ไหวมั้ง
มีฮอมีฮอมาถ่ายทำด้วย
เอ้าเขาไปกันแล้วเหรอข้างบนไม่รอกันเลยเหรอเอ้า
ต้อง
ไปแล้ว
อ้าว รอก่อนรอก่อน
ไม่รอเลยเหรอข้างหน้า
รอก่อน
โอ้โห
รอก่อนรอก่อนนี่จอดรออยู่
คันนี้ยังมีที่นั่งอีกเยอะขึ้นมาเลย
ขวางทางรอให้แล้ว
โอ้ยผมจะไหวไหมเนี่ยสี่คนเนี่ย
นั่งได้อีกหลายคนคันนี้
สี่คนนะเนี่ย
มามาไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ขึ้นมาอีกครับได้ ได้อีกสองครับได้อีกสอง
ใครที่ไม่ใครที่ไม่มีรถอะขึ้นฮอผมก็ ลงมาขึ้นนี่ด้วยกันครับขึ้นรถมันมา
อ่ะโบโบไปอะไรโบโบติดเหรอ
พาเขียว
ไปเลยเหรอหรือว่ารอก่อน
เรานึ่งรอก่อนก็ได้เขาข้างหน้าทำไมเขาไปเร็วจัง
รอก่อนรอ
โอเคโอเค มันรีบมันรีบ
เดี๋ยวมันก็ไปติดอยู่ข้างหน้า ไปเถอะ ใครมาเพียงไหม
เอ๊ะ
เอาเอาน้ำพุใจเย็นใจเย็นลูกไหนไปยังไปแล้วเหรอ
ไปเลยไปเลยไป ไปเรื่อยๆ
อ้าวไม่มีใครอยู่กับผมเลยดีกว่า
ไปเลยโอ้ยผมอยู่ทั้งสี่คนเนี่ย โบโบไปดิ
ตามแบ่งมารถผมมั่ง
รถคันนี้เบรกไม่ได้เนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฮอฮออะไรวะ
ถ่ายทำถ่ายทำ
ฮออยากเราร่วม อ๋อฮอถ่ายทางแบบใกล้ๆเนี่ย
เออทางนี้มัน
ทางนี้เราตกมาตลอดแต่ไม่เคยขับขึ้นนะ
ใช่
มันเหมือนจะง่ายไปนะแต่หลังๆน่าจะยากอยู่
เออ
เหมือนง่ายกว่าตอนที่เราขึ้นตอน
หลังๆจะยากอยู่
เฮ้ยไม่โคตรสวยเลยดูด้าน
ผมว่าไปเลย
ทัน
บนอ่ะ
ตรงนี้ยังโอเคอยู่เดี๋ยว
ดูด้านบน
อุ้ย
ไปดูนะ
เหมือนแบบ
เหี้ยหินแม่ง
เหมือนมันแข่งเลยเหมือนขึ้นด้วยกัน
แล้ว เอาเอาเอา
โคตรสวยเลยอ่ะ
แม็กมันหลังมึงต้องห้ามขับรถแล้วมึงต้องขับฮอถ่ายวิดีโอแล้ว
เออว่างั้นแหละเดี๋ยวว่าไหนมันปีน
มามาตามร่องน้ำมาเลย ขับตามมาทาง
แจ่มเลยอ่ะ
ตามทันไหมข้างหลังอะทันไหม
ร่องน้ำเลย
ทันไหมสีม่วงสีม่วง
เฮ้ยเฮ้ยมึง
อินเลสอินเลส
ไม่ทันบอก
มึงทะเลาะกันหรือเปล่าวะไปคนละทางเนี่ย
เฮ้ยไปทางไหนแล้วเนี่ย นี่ไงมันจะยากตรงเนี้ยแหละ
เออมัน
อ๋อ
มัน
อินเลสระวัง
มันเห็นจริงๆเลยเนี่ยว่าคนขวาไปทางอื่น
ก๊อตก๊อตก๊อตไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วก๊อต
อะไรเนี่ย ดัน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 
เฮ้ยก๊อต
แรงก๊อตดันดันดัน
ดันผม ดันดัน
ก๊อต
ดันเลย
ก๊อตดันมา
ดัน
ดัน
ดันแล้ว
ดัน
แล้ว
พวกเรา
ด้วยดิ
ผม
ต้องรวม
โอ
เจ้า
พลัง้
อะไรเนี่ย
ร่วมกันต่อต้า
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอาก๊อตไปดิ
น ก๊อตก๊อตรวมพลังวะก๊อตก๊อตไม่ไหว
ก๊อต ก๊อตไม่เลยโอ๊ย
รถก๊อตไม่ไหว รถก๊อตไม่ไหว
ก๊อตอะไรก่อน ก๊อตเป็นอะไรวะก๊อตโอ้
ก๊อตพอแล้วเพื่อนก๊อต
ก๊อต ก๊อตขึ้นรถกันดีเออ
เฮ้ยเดี๋ยวผมช่วยดัน
ก๊อตแม่เอาคันนี้มาอีกแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้ระวังระเบิดอย่าบังนี้ไอ้นั่นไง
เออ ไหนตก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  น่า
เอ
ใครหล่นลงมา
อเอาเอา
ร่วงลงมา
ใครหล่นลงมา
เฮ้ยหล่นแบบ
กลับกลับไปตั้งตัวก่อนดีกว่าเรา
ก๊อตไม่ไม่ไหวอ่ะ
ไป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 ได้แล้วได้แล้ว
ก๊อตไม่ไหวก๊อตไป ได้แล้วได้แล้วค่อยๆดันก๊อตขึ้นไปไม่ยุ่งกับมึงแล้วก๊อตไอ้เหี้ย
เฮ้ยก๊อตไม่เกี่ยวแล้วไปแล้วไอ้ก๊อต
น้ำพุ
โอ้ยน้ำพุไม่ได้ช่วยเลยลูก
โอ้ยรถ
กูกว่ากูกว่าจะชาร์จพลังขึ้นมาได้เหี้ย
เฮ้ยใครเนี่ยใครตกลงมาพี่ปี
โอ้ยเบียด
น้ำพุน้ำพุน้ำพุลงมาไหม
โอ้
อย่าช่วยเลยลูกไม่ต้องลงมา
เฮ้ยเฮ้ยผมผมเข้าใจแล้วน้ำพุลงไปทำไม
เออนั่นแหละ ดันขึ้นดันขึ้น
ผมเข้าใจแล้วน้ำพุลงไปทำไม
ดันนั่นแหละ
มันขึ้นไม่ได้
ดันดันดัน เลยดัน
ขึ้นไม่ได้
ดัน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 อยู่เฉย
ดันดัน
เฮ้ยดันกูหน่อยพี่เปียงพี่เปียง
ดันไป
ดัน
ดัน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 
นะ
ดันกันหน่อย
ดันต่อดิดันต่อ
ดันมาดัน
ดันดัน
ต่อโมโม่
นั่นแหละ
ขึ้นดิวะ ไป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 
ข้างหน้าอะไรกันเนี่ย
ผมเข้าใจแล้ว
เอ๊ะ
เฮ้ย
น้ำพุ
เอ๊ะดันผม
ทำไม
เฮ้ยแยกแล้วไม่ดันแล้วไม่ดันแล้วไปแล้ว
ผมเข้าใจแล้วน้ำพุลงมาทำไม
แล้วเฮ้ยเป็นแฟนกู
ไปแซงวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ถอยลงมากัน
โอ้
เฮ้ย
พอไป
เดี๋ยวก็ถอยลงมากัน
พอ ขวาขวาขวาโมโม่ขวาขวาดิขวาดิ
ไม่ได้แล้วตกแล้วผมตกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ขวาดิขวาขวาได้
เออต้องขวาขวาน่าจะได้นะแรงขวา
เฮ้ย เฮ้ยผมกำลังขึ้นแล้วเว้ยผมกำลังขึ้นไปเว้ยผมกำลังขึ้นอยู่
ไป
ดัน
พอ
เอา
ดัน
กำลังไปแล้วเว้ยไปแล้วไปแล้วไปไป
น้ำพุชีพหายแล้วไงดันผิดที่ ร่วงหมด
ไปไปไป
อย่าลงมา
เดี๋ยวกลับไปตั้งตัวก่อน
อย่าลงมา
อย่าโมโม่อย่าลงไปผมผมกำลังสู้
อย่า โมโม่อย่าลงมา
พอกู
โอ้ยขอโทษ
ผมกำลังสู้อยู่ผมกำลังสู้อยู่
เอ๊ะ
ด้านซ้ายฮะต้องค่อย
แต่ตรงนี้ยังขึ้นยากเลย
อืมจะแค่
ตรงนี้ต้องขึ้นมาทางขวาก่อน
เนี่ย
ตรงนี้ต้องขึ้นมาทางขวาก่อนตรงนี้ต้องขึ้นมาทางขวาก่อน
เล่น เละ
ได้แล้ว
ปล่อยมัน
เบส
ปล่อยมันเป็นไปตาม
อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้ยแจมขอบคุณครับ
ผมติด
แล้ววันนี้ผมมา ความเร็วสูง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ขึ้นไม่ไหวว่ะ
คุณเบสออกได้ไหม
ไม่ได้นี่เลยเปลี่ยนทางละเปลี่ยนทาง
เดี๋ยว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 ผมหันตูดให้
เฮ้ยไปทางโน้นแล้วเหรอเดี๋ยวต้องทันทันมากเลยนะข้างหน้า
อ่าไปได้นะโอเคโอเค
เฮ้ยรถตู้ใครที่ติดต้นไม้อยู่นี่เนี่ย
เดี๋ยวลงมานี่นะ
เก็บ
ติด เอาใครลงมาเร็วเลย
ไปด้วยได้ไหม
เจมส์ มาแล้ว
หายแล้วไง
ไปไปมามา
คาหิน
แป๊บนึง
คาหิน โอ้ยอะไร
อ๋อผมรู้แล้วถ้าถ้ารถไม่หยุดไหลต้องโยกล้อซ้ายล้อขวาต้องโยกล้อซ้ายล้อขวา
เฮ้ยพี่ก๊อฟติดอ่ะ
เจมมาขึ้น
รับติดเหรออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยลื่นลง
แล้วใครอ้อมไปทางนู้นน่ะ
โอ้ยหล่นแล้วหล่นอีก
คุณเล็กทางนี้ ทางนี้มันไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
สองคนนี่โอเคนะอันนี้สี่คนเนี่ยหนักมากเลย ไป เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครเนี่ย ชิบหายตกอีกแล้ว
โอ้พี่เจมส์นั่งข้างหลังลงร่วงเลย
ถึงแล้ว ถนนมัน อ้าวเฮ้ยต้นไม้ตาย
เฮ้ยขึ้นแล้วเหรอ
แม็กขับ
ใครขึ้นไปแล้วอ่ะโอ้โห
ขึ้นแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เฮียกูต้องเปลี่ยนลายว่ะลายนี้มันขึ้นไม่ได้ว่ะ
นี่ผมด้วยก๊อฟที่ไรผมเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
ใครขึ้นไปแล้วอ่ะเอาพี่เปียงพี่เปียงอย่าทำอย่างนี้อ้าว
โอ้โหกูล่วงไกลเลย
หายเลยไง
กูล่วงไกลเลยเนี่ย
โอ้โห ผมขอลองขับได้ไหม
นี่กูไป
เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ดิ อย่าทำอย่างนี้ดิ
กูลงไปช่วยก๊อฟรถกูเสียชีวิต
ด้านนี้ขึ้นได้ไหมแม็กขึ้นมาด้านนี้ไหม
ผมขึ้นไปแล้วแต่มันลื่นลงมาเหมือนเดิมผมนั่งสี่คนแต่สองคนไอ้คนเดียวน่าจะได้นะผมว่า
เอาเหรอ
โอ้ยไปเลย
ไปแล้ว
ไล่ไล่ทาง
ไอ้เจ๊
ไปแล้วเฮีย
เละเทะ คุณคุณคุณนี่ไปไหมเนี่ย ไปไปติดป้าติดป้าไปคือจด
อ้าวสกอยลองตกเขานะ ก๊อตก๊อต
เฮ้ยเฮ้ยมีคนร่วงเขามาแล้วเนี่ย
ได้แล้ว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 โอ้ยยางแตกแล้วขึ้นไม่ได้แล้วคุณก๊อตผมว่าระเบิดรถทิ้งเถอะ
คุณก๊อตมาขึ้นรถผมมา ดันคุณเจนหน่อย
ตาย รถรถเขารถตกตาย
รถมันพังแล้ว
ขึ้นได้จ้าโอ้ยขึ้นได้จ้าขึ้นมาแล้วจ้า
ขึ้นไปขึ้นไป
ไปช่วยกัน
ผมอยู่
ช่วยกันดัน
ไปไป
เฮ้ย เฮ้ยได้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 เดี๋ยวเอาไปรับ ทำทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีนี่ด้วยเหรอคาโก้บล็อก
เฮ้ยใครยิงผมวะ
โอ้กาเขาบอกสองอันเลยอ่ะ
ช่วยพี่เจมส์
รถขึ้นมาต่างหาก
เฮ้ยใครยิง
รถตู้มันยังมาถึงอะรถผมยังไม่มาถึงเลย
แดน
ทุเรศว่ะ
แล้ว
รถตู้ไอ้เจมยังมาถึงอ่ะ ดูว่าดึงขึ้นมากันอ่ะ
เฮ้ยอย่ายิงสิ
เพลงแดนมาแล้ว
เฮ้ยจะยิงทำไมเล่า
หมอลำมาแล้ว
ผมเนี่ยฟังหมอลำอยู่เลยพี่ข้างนอกนอกเกมเนี่ย
รถขึ้น
เนี่ยโอ้ยดีนะทีมงานเราเยอะไอ้เนี่ยอยู่น้อยตายมึงตาย เฮ้ยไม่เอาอ่ะกูไปไหนไม่ไปไอ้
เฮ้ยพามันลงตรงน้ำอ่ะ
ไม่พากูไปไหนไม่ไป
โอ้โหซิ่งไปเลย
โคตรเร็วเลย
ไว้อะไรด่วน เร็วมากอ่ะ
เฮ้ย
ปืด
พาไปไหนเนี่ย
พากูมาทัวร์ไว้
ตอนทัวร์
เฮ้ยไอ้ก๊อตก็ไม่ร่วงเว้ยก๊อตยืนอย่างนั้นได้เหรอ
คุณเพนไม่ติด
สูงแล้วปล่อยลงมา
ปล่อยบนหลังคานี่เลย เออนั่นแหละตกเกือบแล้วไง
เอออยู่บนรถ เนยแม่งปล่อยลงมา
เฮ้ยใครยิง
ไปแล้วเหินลงไปอีกแล้วแซงไปก็ได้
มีเรือตรงนี้ด้วย ต้องวนแล้วต้องวน แต่น้ำทะเลยังสวยอยู่ ใครยิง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 
ไม่มันว่ะผมชอบกระโดดร่มนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตกน้ำเลย
ริมนวลอ่ะ